อะไรที่คุณผิดพลาด ยอมรับมัน ปล่อยมันไป อะไรที่คุณถูกปฏิเสธ ยอมรับมัน ปล่อยมันไป อะไรที่คุณสูญเสีย ยอมรับมัน ปล่อยมันไป ไม่ได้รับความรัก ยอมรับมัน ปล่อยมันไป คนที่คุณรัก เขาเลือกบางอย่าง เขาเลือกคนที่เหนือกว่าคุณ ต้องถอยออกมา ยอมรับมัน ปล่อยมันไป คนที่คุณรัก ไม่ใช่ทุกคนจะอยู่กับคุณ และไม่ใช่ทุกคนที่คุณไว้ใจจะซื่อสัตย์ อย่าไปแคร์ว่าคุณจะสูญเสียใครไป ไม่ต้องสนใจว่าใครจะเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณ ลองสังเกตดู หลายๆคนสูญเสียคนที่เขารัก เปรียบเสมือนโลกทั้งใบของเขา แต่สุดท้ายวันนี้เขาก็อยู่ได้ เลิกตามคนส่วนใหญ่ เลือกตามใจตัวเอง มนุษย์เรารู้สึกได้ว่า คนที่เราคบหาสมาคมนั้น มีความจริงใจหรือไม่ พลังงานมันโกหกกันไม่ได้ ให้พื้นที่เขา ให้เวลาเขา ให้เขาทบทวน อย่าตัดสินเขานะ อย่าไปอ้อนวอน อย่าไปขอใคร ให้เขามาอยู่กับคุณ ปล่อยเขาไป ปล่อยให้เขาพเนจรไป เราไม่สามารถควบคุมโลกภายนอกได้ หรือสถานการณ์ต่างๆ หรือผู้คนได้ แต่เราสามารถควบคุมความคิดและทัศนคติของเราได้ แค่คุณคิดทำในสิ่งที่ดีๆ แล้วสิ่งดีๆนั้นจะย้อนกลับมาหาคุณ เหนือความคาดหมาย จงพอใจในสิ่งที่มี และเดินหน้าต่อเพื่อไปสู่จุดหมาย หรือเป้าหมายที่คุณปรารถนาให้มันเกิดขึ้น บางอย่างควรจบ เพื่อให้สิ่งที่ดีกว่าเข้ามาทดแทน เกิดมา เจอกันเพื่อจาก จากกันเพื่อเจอ ไม่จากเป็นก็จากตาย มันคือสัจธรรมความจริง ที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง